สวัสดีค่ะวันนี้นะคะออยก็จะมารีวิวพัสดุ FC พา <laughs> ก็ นะคะมืดไปโฟกัสไหมก็วันนี้นะคะออยลืมมาค่ะตั้งกล้องขึ้นมาก็ใช้เก้าอี้ต่อมั่วๆซั่วๆนะคะมันก็เลยได้ออกมาเป็นมุมนี้ถ้ามันมืดไปหรือว่าแสงไม่สวยหรืออะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ไม่ได้เปิดเพลง ขอโทษค่ะ ก็ อย่ามามัวรีรอนะคะพัสดุแรกนะคะมาจากคุณบางอ้อนจังหวัดตรังนะคะ ส่งมาให้แบบ EMS เลยขอบคุณมากๆค่ะ ไม่รู้ว่าคุณบางออนนี่ชื่อแม่หรือว่าชื่อเขานะคะ ก็ ใส่ถุงแบบนี้มาให้นะคะเป็นถุงพลาสติกเนาะก็อย่างแรกนะคะที่ให้มาก็จะเป็นมินิปังแผ่นนะคะ โฟกัสเนาะ เป็นปังแผ่นมินิ ขอบคุณนะคะนิ่มสโล กระจกกระต่ายนะคะ กระต่ายกระจกสกูชี่กระจกนั่นแหละสโลอยู่นะ มันเป็นเนื้อแบบนี้นะคะ มีเห็นแบบที่ในกระจกด้วยเป็นไอติมนะคะโรยสปริงเกิล เป็นเค้กโรโตริสีฟ้าค่ะ ชิ้นใหญ่มากๆเลย ขอขยำเลยนะสตรอเบอรี่นะคะ เป็นของบอแท้ อ๋อแล้วก็อย่าถามนะคะว่าแบบ พี่คนอีสานเหรอคะกรุงเทพเด้อจ้า แต่ชอบพูดแบบนี้อะทำไม ก็นี่นะคะจะเป็นสกูชี่ช็อกโกแลตบาร์นะคะ กลิ่นหอมนมสดมาก มีความสุดดมไปแบบ <laughs> นี่นะคะนุ่ม slow มากๆเลย โอ้โอ โอ้โอนี่คือมันไม่โฟกัสไง อึช โหดร้ายขอบคุณคุณบางออนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ อ๋อลืมรีวิวพัสดุอีกน้องอีกสัก 2-3 คนอาจจะรีวิวช้าขอโทษด้วยนะคะทยอยแกะคน2คนอะไรอย่างนี้เรื่อยๆนะคะอันนี้นะคะมาจากสกุชี่ Facebook ค่ะ พาม ปิด พามนี่นะคะส่งมาให้นะก็ตอนแรกว่าจะตัดตรงนี้แต่ว่า เห็นว่าตัดไปครึ่งหนึ่งแล้วเอ้ยแล้วเราจะรีวิวยังไงวะก็เลยมาตัดครึ่งนี้แทนนะคะ เป็นคนที่สับสนในตัวเองมากก็จะเขียนตรงนี้มาให้ด้วยสมาคือแบบเขียนซองรูปแบบซองมันน่ารักมากๆเลยนะคะตรงนี้ก็จะเขียนช่องทางการติดต่อนะคะของน้องเขาไว้นะ Facebook นะคะ LINE แล้วก็เบอร์ไม่ให้ค่ะ <laughs> ทักไปขอเองน้องก็เป็นผู้หญิงอะ นี่นะคะ ก็น้องส่งของ FC มาให้นะคะ ก็จะเขียนว่าสวัสดีค่ะพี่ออยหนูส่งของให้แล้วเด้อรักพี่ออยมากๆเต็มใจให้ค่ะเดี๋ยวจะส่งให้ทุกอาทิตย์เลยนะคะจริงบอ นะคะถ้าเป็นจริงเราก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็เกรงใจกันมากๆในจุดๆนี้ด้วยนะคะ เขียนว่าสวัสดีอ้าวอ่านไปแล้วนี่ <laughs> โอเคค่ะตามนั้นนะคะของที่ส่งให้นะคะก็จะเป็นพาม เบสดอรุ่นเก่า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 นะคะ ก็แพ็กเกจมันจะไม่เหมือนกันเนาะรุ่นใหม่นะคะมันจะเป็นแพ็กเกจสีชมพูออยมีข้างหลังเห็นไหมตรงนั้น คงไม่เห็นนะ <laughs> มันเล็กมาก ก็เดี๋ยวจะให้ดูเป็นตัวแพ็กเกจก่อนนะคะ จะเป็นแบบนี้ออยชอบตัวแพ็กเกจรุ่นเก่ามากกว่ารุ่นใหม่ เพราะออยชอบสีน้ำตาลมากกว่าสีชมพู เกี่ยวปะคือเป็นของไอบูมนะคะแล้วก็ตัวสกุชี่ไม่มีวอลเชนเนาะไม่เป็นไรเลยกลิ่นนะคะจะคล้ายๆกับรุ่นใหม่ เหมือนเลย <laughs> โอเค ก็ detail นะคะออยแอบเปรียบเทียบกันไปนิดนึงแล้วก็รุ่นใหม่มันจะสีตรงนี้มันจะเยอะกว่า แล้วก็ตรงนี้จะไม่มีปีกแล้วก็ลายเส้นนะคะ ตรงนี้เลย ก็มันก็ไม่ได้ต่างกันมากค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันเพราะว่ามันพิมพ์เดียวกัน แต่ก็มันมีความต่างกันอยู่นะ เนื้อนะคะ ชอบเนื้อรุ่นเก่ามากกว่ารุ่นใหม่รุ่นใหม่มันจะแอบฟีบๆด้วย ไม่เข้าใจว่าจะฟีบทำไม งงปะ นุ่มสโลนะคะ ไม่อยากบีบแรงนี่ไม่แรงเหรอ อ่ะ นี่นะคะ จะบอกว่าชินละ เปล่าน้องเขาส่งมาให้นึกว่าขายของก็ขอบคุณสกุชี่ Facebook มากๆเลยนะคะที่ส่งมาให้รู้สึกน้องเขาจะชื่อสแตมใช่ไหมลูก ขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ขอบคุณทั้งสองพัสดุที่ส่งมาให้ในวันนี้ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ออยนะคะบ๊ายบาย